ในช่วงนี้นะครับก็มีแฟนคลับแฟนเพลงหลายท่านนะครับถามถึงผู้บริหารหลักอย่างอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับว่าหายหน้าหายตาไปไหนทำไมไม่ทำการออกสื่อหรือออกมาพูดคุยกับทางแฟนคลับเหมือนเช่นเคยที่เคยทำมาเมื่อช่วงแรกๆของการเปิดวงนะครับ วันนี้ก็มีโพสต์ล่าสุดจากอาจารย์เอจักรพัฒน์ในการชี้แจงว่าสาเหตุที่หายไปนะครับเนื่องจากอะไรนะครับก็เป็นเหตุเพราะว่าอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับ ได้มีความรู้สึกว่าตอนนี้วงแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าไปด้วยตนเองได้แล้วนะครับก็เลยผันตัวเองเนี่ย มาเป็นอยู่เบื้องหลังนะครับในการดูบริหารจัดการโดยภาพรวม ส่วนในเรื่องของการจัดการวงนะครับก็จะเป็น ทางน้องชอปเปอร์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บริหารเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการช่วยสอดส่องดูแลอยู่แล้วแล้วครับมีแม่นกน้อยนะครับเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นผู้บริหารอีกคนหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าบางทีแม่ก็อาจจะไม่ได้ไปด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วย อาจจะมีการติดงานติดภารกิจหรือด้วยสภาพของร่างกายของแม่ที่อาจจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับจะมีบางงานที่จะต้องหยุดพักนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับคนที่มีอายุมากๆแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับรายละเอียดของโพสต์นะครับซึ่งอยู่ใน Facebook เอ จักรพัฒน์โรจนตรีภูมินะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างไปรับชมกันเลยครับสาเหตุที่ผมหายไป ตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาบริหารหมอลำคณะเสียงอีสานความตั้งใจอย่างแรกของผมคืออยากให้หมอลำคณะเสียงอีสานหมอลำในตำนานได้กลับมายืนหยัดอีกครั้งสำหรับคนอื่นมันอาจเป็นเรื่องง่ายแต่สำหรับผมผู้ไม่มีประสบการณ์และความรู้เกี่ยวกับหมอลำเลยมันยากมากเหลือเกินครับบวกข้อจำกัดทั้งภายนอกและภายในองค์กรสิ่งที่ยากกว่าประสบการณ์คือแรงกดดันแต่เมื่อผมได้ตัดสินใจแล้วผมจึงทุ่มเทแบบไม่กลัวยอมทุกอย่างเพื่อเสียงอีสานหลังจากเปิดฤดูกาลเกือบสองเดือนสำหรับผมผมพอใจกับผลตอบรับครับถึงแม้จะยังต้องพัฒนาต่ออีกมากเพราะตอนนี้เป็นเพียงก้าวแรกของผมและทีมงาน แต่ด้วยตัวผมเองก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบและผมมองว่าตอนนี้วงสามารถเดินได้แล้ว แต่ยังต้องพัฒนาขึ้นและไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเองในการโปรโมทอีกต่อผมจึงปลีกตัวดูหลังบ้านและวางแผนงานโดยมีชอปเปอร์คอยดูแลหน้างาน ผมทำหน้าที่บริหารหลังบ้านโดยมีทีมงานและศิลปินในบ้านเราคอยขับเคลื่อน ผมอาจจะออกสื่อในนามเสียงอีสานน้อยลง แต่ผมยังคงยืนหยัดในบ้านหลังนี้ครับ กราบขอบพระคุณแฟนๆทุกท่านที่สนับสนุนและผลักดัน มันคือกำลังใจและเป็นแรงขับเคลื่อนในการทำงานเหมือนเป็นยาวิเศษ แฮชแท็ก เอ จักรพัฒน์ อันนี้ก็เป็นเนื้อความทั้งหมดนะครับ ที่ทางอาจารย์เอ จักรพัฒน์ได้มีการโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เอ จักรพัฒน์ โรจนตรีภูมิ ซึ่งก็ได้มีการนะครับอธิบายว่า ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่าผันตัวเองเนี่ยไปอยู่ดูแลหลังบ้านนะครับ แล้วก็ให้การบริหารจัดการเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้จัดการวงนะครับ ก็คือน้องชอปเปอร์ แล้วก็ด้วยภาระหน้าที่ของอาจารย์เอกจักรพัฒน์ที่มีงานในการดูแล หลากหลายหน้าที่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นผู้บริหารในกิจการของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีแค่เสียงอีสานอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการออกสื่อที่เป็นในนามของเสียงอีสานก็เลยลดน้อยลง แต่ว่ายังคงยืนหยัด บนการดำเนินงานที่มีเสียงอีสานอยู่ภายใต้การดูแลอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนคลับแฟนเพลงก็อุ่นใจได้นะครับว่าอาจารย์เอจักรพัฒน์เนี่ยไม่ได้หนีไปไหนอย่างแน่นอน และยังคงยืนหยัดเคียงคู่สู้กับแม่นกน้อย และก็วงเสียงอีสานให้อยู่คู่สืบไปนะครับ ทางบักตูมตาม Channel นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ